ระวังนะ คนไปวัดจะตกนรก คนตกปลาเขาจะไปสวรรค์กันแล้วนะเว้ย เราก็มานั่งนึกทำไมคนตกปลาไปสวรรค์ทำไมคนไปวัดตกนรกอาตมาก็นั่งนึกไปนึกมาอ๋อ เป็นไปได้ไหมอะ ที่คนไปวัดใส่ชุดขาวนั่งพนมมือไหว้พระ กำลังไหว้พระแต่งตัวสวย สายตาก็ชำเลืองมองให้คนตกปลาอยู่ข้างวัด ขออภัยนะนึกในใจ วันพระวันเจ้าก็ไม่มีเว้นนะพวกมึงอะ ไปตกปลาเบ็ดมาเกี่ยว นายยักษ์เขาเหงือกฉีกปากแหกอยู่นั่นนะไอ้พวกมึงไอ้คนชั่วไอ้เลวไอ้ชั่วกูเนี่ยดีกว่ามึงเยอะคนเข้าวัดเข้าวา กูสวดมนต์ทุกวัน พวกมึงไอ้เลวไอ้ชั่ว ส่วนคนที่ตกปลาข้างวัดตกปลาไปก็ชำเลืองตามองคนที่อยู่ในวัด ขอโทษนะครับผมไม่มีอะไรจะกินจริงๆแม่ก็หิวน้องก็หิวพ่อก็ป่วยไม่รู้จะทำอะไรกินจริงๆวันพระอยากจะ